สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะก็แวะมาทักทายกันนะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องโรงเรียนสอนสักคิ้วที่ประเทศไทยที่หน่องเคยไปเรียนเมื่อ ต้นปีที่แล้วนะคะก็พูดในเชิงรีวิวแล้วกันเพราะว่าหน่องอ่ะมักจะพูดไว้ในหลายๆคลิปเนาะเปรียบเทียบโรงเรียนที่อเมริกานะกับที่ไทยอย่างที่เคยบอกว่าที่ไทยอ่ะเขาก็จะสอนแบบว่าคือมันก็ไม่ได้แน่นเป๊ะเท่ากับที่อเมริกาแต่ในเรื่องของ ความเขาเรียกว่า <laughs> ความ professional ของคุณครูอ่ะดีมากๆเพราะว่าหน่องอ่ะนะมีความรู้สึกก็คือเปรียบกันนั่นแหละมีความรู้สึกว่าคุณครูที่ไทยอ่ะเขาจะวางตัวได้ดีกว่าเขาจะพูดจาหรือ จะ กล่าวถึงบุคคลที่3หรือใดๆเนี่ยเขาจะไม่ออกเชิงแบบ <laughs> ออกแบบแนวนินทาที่เนี่ยจะเป็นแบบนั้นนะคะโดยที่หน่องได้ประสบมาเองจริงๆนะไม่ใช่แบบหน่องจะคอยมาว่าโรงเรียนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เราไปเรียนทำไมเราก็ไม่รู้หรอกว่าโรงเรียนจะเป็นยังไงจนกว่าเราจะได้เข้าไปเรียนนะคะอย่างที่ที่นี่นะคะ เรื่องของอุปกรณ์การเรียนก็คืออุปกรณ์ที่จะใช้ในโรงเรียนอ่ะมักจะไม่ครบจะแบบเดี๋ยวขาดตัวนั้นขาดตัวนี้คือเรียกว่าขรุขระตลอดสำหรับที่อเมริกานะคะ เรื่องของคุณครูนะคะในเรื่องของจรรยาบรรณหรือความ professional เนี่ย เขามีน้อยมากก็คือค่อนข้างต่ำมากในความรู้สึกของหน่องนะ มัน คืออย่างเรื่องของ EP ที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องของการจัดเก็บอุปกรณ์หรือพับผ้าต่างๆที่จะเอาไว้ในตู้ในแต่ละห้องสปานะคะอย่างที่เจ้าหน้าที่ที่โรงเรียนที่ว่าหรือว่า complain ว่าไม่ดีนะหน่องมองว่า เคลียร์เรื่องอุปกรณ์การเรียนให้ดีให้ครบถ้วนก่อนดีไหม <laughs> มันก็แค่มีข้อผิดพลาดเล็กน้อยในการจัดเรียงเนื่องจากเรื่องของ ผ้าต่างๆที่มันเรียกว่าทำความสะอาดปั่นแห้งแล้วเราจะต้องเก็บอะมันเก็บไม่เพียงพอเพราะอุปกรณ์ตู้เขาอะมีไม่พอนะคะคือปกติอะ หน่องมองว่า คือเขาน่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องของอุปกรณ์การเรียนหรือส่งเสริมการสื่อการสอนมากกว่าแต่ถ้าเทียบกับที่ไทยที่โรงเรียน Make Me Up ที่หน่องเรียนนะคะ สังคมอ่ะมันดีกว่าคือจริงๆแล้วสังคมไหนๆมันก็มีการนินทามีการพูดถึงบุคคลที่2ที่3นะแต่ที่สำหรับที่อเมริกาพูดกันระยะเผาขนพูดกันชนิดที่แบบ คือหน่องมองว่ามันไม่น่าจะขนาดนั้นน่ะแต่มันก็เป็นแบบนั้นนะคะแต่ก็โอเคทำให้เราอดคิดไม่ได้ถึงคุณครูที่ประเทศไทยนะที่ Make Me Up นะคะหน่องขอเอ่ยชื่อโรงเรียนกันละกันอยากจะแบบ อวยกันเต็มๆเลยว่าโรงเรียนเนี้ยดีมากๆนะคะคุณครูนะเดี๋ยวหน่องจะพูดให้ฟังหน่องไปเรียนที่นั่นมา5เดือนกว่าๆนะคะที่ไปเรียนก็จะมีเรื่องของการสักคิ้วนะคะแบบ ombre แบบคิ้ว hair stroke คิ้ว เขาเรียกคิ้วลายเส้น microblading ต่างๆนะคะที่ใช้ ใบมีดนะคะในการ paint ทำลายเส้นคิ้วนะคะคุณครูอ่ะสอนแทบจะจับมือสอนกันแบบชนิดที่แบบว่า เรียกว่าให้ความรู้กันเต็มที่ แล้วคุณครูจะไม่เคยมาเอ่ยมานินทานักเรียนคนนี้ให้นักเรียนคนนั้นฟัง หรือจะว่าใครใด ๆ ไม่มีเลยเขาจะแบบคือหน่องมองว่าคุณครูเขามีความเป็น professional มากๆ แล้วเขาจะไม่มาพูดเรื่องการเมืองศาสนา คือไม่มีการมาวิพากษ์วิจารณ์ไอ้เรื่องเหล่านี้นะคะ คุณครูที่ Make Me Up นะคะ ก็จะแนะนำนะคะนักเรียนนะคะ แล้วก็สอนแม้กระทั่งหน่องเองอะอย่างหน่องอะตอนที่หน่องไปเรียนนะคะที่ Make Me Up หน่องก็ลงคลาสออนไลน์ของ Beauty Angel Academy ไว้ด้วยนะคะ แล้วทีนี้มันก็ต้องมีการส่งการบ้าน มีอะไรที่แบบว่า ทับซ้อนกัน คุณครูนะคะ คุณครูกวางขอเอ่ยชื่อคุณครูกวาง คุณครูกวางถามเลยพี่หน่องคะการบ้านส่งไปถึงไหน มีอะไรให้ครูช่วยดูไหมหน่องฟังแล้วแบบหัวใจฟูแบบเฮ้ย ก็บอกคุณครูเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ บทนี้นะบทที่7มันมีปัญหาอันนี้อันนั้น คุณครูก็บอกเอามาดูซิเดี๋ยวครูดูให้ครูก็มาดูแล้วครูก็มาทำให้ดู การลงลายเส้น การอันนั้นจะเป็น microblading เนาะที่ Beauty Angel Academy หน่องจะลงมันจะเป็นอันเดียวคือ microblading ก็คุณครูกวางก็ดูให้แล้วก็สอนหน่องพอหน่องเห็นจากในที่ครูเขาลงใบมีดลงอะไรต่างๆหน่องก็แบบ get ทันทีหน่องก็ทำได้แล้วก็ส่งการบ้านนะ แล้วก็มีอะไรที่ขลุกขลักต่างๆอ่ะครูจะคอยติดตามคอยถาม ส่วนคุณครูอีกท่านหนึ่งชื่อคุณครูก้อยครูก้อยก็จะแบบว่าส่วนใหญ่จะมาช่วงเสาร์อาทิตย์ ถ้าหน่องไปเข้าช่วงเสาร์อาทิตย์นะ เข้าคลาสเสาร์อาทิตย์ บางทีกำลังจะออกอะแล้วโรงเรียนที่เนี่ยมันจะอยู่ตรงพระรามเก้าเนาะก็จะแบบว่าหน่องเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินบนดินนะ แล้วก็ต้องต่อวินมอเตอร์ไซค์ตรงสถานีพระรามเก้านะประมาณนั้น แล้วช่วงที่เวลาเลิกเรียนอ่ะครูก้อยพอเวลาเห็นเราเดินอ่ะเพื่อจะมาหาวินมอเตอร์ไซค์ครูจะแวะจอดรถเลยถามพวกเธอจะไปลงที่ไหนกันขึ้นรถครูมาอะไรอย่างเงี้ยขึ้นรถมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวครูแวะส่งให้ คือแบบประทับใจเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย คือ คุณครูเขาแบบ เรียกว่ามีน้ำใจนะคะ มีความเมตตา มีเขาเรียกว่าก็อย่างว่าแหละความเป็นคนไทยอะเนาะแต่ถ้าจะมาเทียบกับฝรั่งที่นี่มันก็คืออีกแบบนึงแต่ มันไม่มีอะไรดังใจนะแต่หน่องมาเปรียบให้ฟังว่า สองที่มันเป็นยังไงจากสัมผัสเนาะที่เราได้เรียนมาจากที่เราได้แบบ ได้สัมผัสมาจริงๆอะ่ะส่วนโรงเรียนอื่นๆที่หน่องเรียนเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกโรงเรียนสักคิ้วของราณี แล้วก็มีเรียนแบบ private กับคุณครูที่ ร้านคิ้วร้านผม อันนี้ก็จะแบบเป็นคุณครูที่ <laughs> อันนี้ก็จะตลกก็จะแบบเป็นกันเองก็จะสอนแบบว่าที่เขาเรียกว่าอะไรที่ร้านสักคิ้วของครูเขานะคะ อยู่ย่านสมุทรปราการน้องก็เสียทรัพย์ไปหลายแหละหลายที่เพราะว่าเราอยากได้ความรู้เราก็อยากได้เทคนิคของคุณครูคนนี้คนนั้นเอามารวมกันนะคะ ส่วนที่เนี่ยที่อเมริกานะคะ ที่หน่องเรียน Essential ยังไม่ได้เกี่ยวกับการสักคิ้วนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นขั้นตอนที่เกี่ยวกับเราจะต้องเรียนตรงนี้ก่อน ถึงจะไปลงเรียนงานสักคิ้วได้ ไม่งั้นไม่สามารถที่จะเรียนได้ก็คือเรียกว่าเราต้องยอม แต่พอมาเรียนแล้วหน่องก็มีความรักในเรื่องของการทำ facial การดูแลผิวพรรณนะคะที่เรียนเนี่ยมันจะมีแต่งหน้านะคะ facial บำรุงผิวพรรณมีแว็กซ์ขนนะคะ ก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่กับเรื่องแว็กขนเฉยๆนะคะ แล้วก็จะมีแต่งหน้าถาวรก็จะเป็นพวกการ lifting ขนตา ก็คือดัดขนตาให้มันงอนงามประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวจะเรียนน่าจะอีกสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะครบถ้วนนะ แต่เรื่องแต่งหน้าก็เฉยๆหน่องก็ไม่ได้ชื่นชอบเท่าไหร่ แต่งหน้าแบบธรรมดาที่เราแต่งนะ แต่หน่องชอบเรื่องของแต่งหน้าถาวร เพราะมันมองเป็นงานศิลปะ การ paint คิ้ว การลง hair stroke นะคะ อย่าง hair stroke ที่เนี่ยเขาจะเรียก nano hair ก็คือเป็นอะไรที่แบบเล็กๆ แบบเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน เขาก็จะใช้คำนี้นะคะ แล้วก็โรงเรียนเนี้ยเขาก็เปิดมา 7 ปีแล้ว เท่าที่หน่องทราบนะคะ เพราะเขาฉลอง 7 ปีกันไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าหน่องยังมองว่าเขายังไม่ professional นะในความรู้สึกหรือการสัมผัสที่เปรียบเทียบหลาย ๆ โรงเรียนที่หน่องได้เข้าไปฝึกเข้าไปเรียนมาหน่องก็มีความรู้สึกว่าก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ก็อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปฝึกฝนเรื่องงาน facial เนาะหน่องก็plan แค่ว่าเดี๋ยวเราเรียนจบตรงเนี้ยเรื่องของ Essential เสร็จแล้วเราก็ไปหาฝึกงานไปทำงานสักครึ่งปี 6-7 เดือนหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วเราค่อยก้าวไปอีก step หนึ่งในเรื่องของ PMU นะคะ การแต่งหน้าถาวรนะ หรือที่เขาเรียกว่า permanent makeup นะคะ เราก็ไปต่อยอดแล้วเราก็ไปเรียนไปฝึกฝนระหว่างที่เราทำงานเราก็ฝึกไปด้วยนะคะ อุปกรณ์การเรียนที่นี่ก็หาซื้อได้ง่าย เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยส่วนใหญ่มาจากเมืองจีนนะคะ ที่อุปกรณ์การฝึกคิ้วฝึกอะไรต่างๆ ที่น้องเคยรีวิวไว้นะคะ ในคลิปวิดีโอเดี๋ยวน้องแปะลิงก์ไว้ให้ ถือว่าโอเคนะกับอุปกรณ์ที่หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนนะ วันนี้หน่องก็มาเปรียบเทียบกันระหว่างที่อเมริกากับที่ไทยนะคะสองที่มันแตกต่างกันยังไง ความรู้สึกของหน่องจากผู้ที่เรียนจริงสัมผัสจริง มันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่ที่อื่นๆหน่องก็ไม่รู้เนาะในอเมริกา ที่ที่เรียน Essential อาจจะดีกว่านี้หรือว่า perfect หรือว่า professional กว่านี้ แต่น้องอาจจะเรียกว่าเป็นบุคคลที่โชคร้ายที่ต้องมาเจอแบบนี้ แต่เราก็ต้องอดทนนะคะ ก็วันนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันน้องก็แวะมาให้ข้อมูลสั้นๆนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ก็มีอะไรก็จะมาแชร์มาแบ่งปันกันอีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ